สวัสดีครับ และแล้วก็เดินทางมาถึง อี พี สุดท้ายของการพยากรณ์เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันแล้วนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คุยดวงง่ายๆ สไตล์วิศวะอีกครั้ง ผมน้องวิศคนเดิม พร้อมมารายงานสเปคชีวิตปิดท้ายเดือนนี้ให้ครบทุกราศีครับ สำหรับใครที่เพิ่งเปิดมาเจอ อี พี นี้ ผมขอ recap ภาพรวมของระบบปฏิบัติการจักรวาลในเดือนนี้แบบเร็วที่สุดในสามโลกให้ฟังกันก่อนครับ เดือนนี้เมนบอร์ดหลักของเรามี สอง ทีมที่ทำงานสวนทางกันอย่างชัดเจนครับ ทีมแรกคือทีมปฏิวัตินำโดยดาวศุกร์ที่โคจรมาเจอกับดาวมฤตยู ทีมนี้จะผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันสุดๆ โดยเฉพาะเรื่องการเงินและความรัก ผลลัพธ์มีแค่สองแน่คือ ปังสุดขีด หรือพังยับเยินขึ้นอยู่กับโครงสร้างเดิมของเราเลย ในขณะเดียวกันก็มีทีมตรวจสอบคุณภาพ หรือทีม audit เข้ามาตรวจงาน นำโดยดาวเสาร์ซึ่งจะเริ่มเดินถอยหลังตั้งแต่วันที่ สิบสาม กรกฎาคมเป็นต้นไป ทีมนี้จะทำให้ทุกอย่างช้าลง เป็นการบังคับให้เรากลับไปตรวจทาน แก้ไขปัญหาเก่าที่ยังค้างคาอยู่ ดังนั้นเดือนนี้จึงเป็นเดือนที่โอกาสใหม่ๆวิ่งเข้ามา แต่ก็จะถูกตรวจสอบความแข็งแกร่งทันที ใครที่ปรับตัวและวางแผนได้ดี ก็จะใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้ได้เต็มที่ครับ เอาล่ะครับ ทวนสเปค system กันไปแล้ว เรามาปิด job กันที่ สาม ราศีสุดท้ายกันเลยดีกว่าครับ มาที่ชาวนักวางแผนผู้จริงจัง ลัคนาราศีมังกรครับ headline ของท่านคือ ไอเดียสร้างสรรค์พุ่ง รักร้อนแรง โชคมากับความเสี่ยง การงานเป็นเดือนที่ยอดเยี่ยมในการเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรืองานที่เกี่ยวกับเด็กและเยาวชนครับ เพราะดาวการงานของคุณไปอยู่ในจุดที่ส่งเสริมเรื่องนี้เต็มที่ แต่ดาวเสาร์ดาวประจำตัวของคุณดันเดินถอยหลังในบ้านแห่งการสื่อสารทำให้การประสานงานอาจติดขัดล่าช้า หรือเกิดความเข้าใจผิดกับเพื่อนร่วมงานได้ง่าย ต้องเช็คเอกสารสัญญาให้ดีๆ ครับ การเงินรายได้หลักอาจจะช้าหน่อยนะครับ เพราะดาวการเงินดันเดินถอยหลัง แต่ช่องทางเสี่ยงโชค หรือการลงทุนกลับโดดเด่นมาก มีเกณฑ์ได้โชคลาภแบบฟลุกๆ แต่ก็อย่างที่บอกครับ เดือนนี้มัน high risk high reward ต้องกล้าได้กล้าเสีย แต่ก็ต้องวิเคราะห์ให้ดีๆด้วยนะครับ ความรักร้อนแรงและน่าตื่นเต้นสุดๆ ดาวแห่งความรักไปรวมตัวกันในบ้านแห่งความโรแมนติก คนโสด มีเกณฑ์เจอรักครั้งใหม่แบบไม่ทันตั้งตัวกับคนที่อายุน้อยกว่า คนมีคู่เป็นช่วงเวลาที่จะได้เติมความหวานให้กัน หรืออาจมีข่าวดีเรื่องลูกก็ได้ครับ ความรักจะช่วยให้มีความสุข ข้อควรระวังคือ ดาวประจำตัวเดินถอยหลัง อาจจะรู้สึกอ่อนเพลีย หรือภาระเยอะเป็นพิเศษ และต้องใส่ใจสุขภาพให้มาก มีเกณฑ์เจ็บป่วยได้ง่าย โดยเฉพาะบริเวณขาและเข่า และต้องระวังอุบัติเหตุด้วยครับ ต่อมาที่ชาวนักคิดนอกกรอบ ลัคนาราศีกุมครับ headline ของท่านคือ ปฏิวัติฐานที่มั่น บ้าน ครอบครัวเปลี่ยนแปลง แต่การเงินเจอแรงกดดัน การงาน การทำงานเดือนนี้ต้องอาศัยทีมเวิร์กและหุ้นส่วนเป็นหลักเลยครับ อาจมีทั้งการแข่งขันและความขัดแย้ง แต่ก็เป็นแรงผลักดันให้สำเร็จได้เหมือนกัน นอกจากนี้การเปลี่ยนแปลงเรื่องบ้านอาจส่งผลต่องานเช่น ย้ายออฟฟิศหรือได้ work from home ครับ การเงินเป็นด้านที่ต้องเจอโจทย์ยากที่สุดในเดือนนี้ครับ ดาวเสาร์เดินถอยหลังในบ้านการเงินของคุณเต็มๆ จะทำให้สถานการณ์การเงินผันผวน ล่าช้าหรือติดขัดอย่างมาก รายได้ที่หวังไว้ก็อาจจะเลื่อนออก ต้องรัดเข็มขัด และบริหารเงินสำรองให้ดีเลยครับ แต่ก็ยังมีข่าวดี เพราะมีเกณฑ์ได้โชคจากอสังหาริมทรัพย์ หรือขายบ้านขายที่ดินได้แบบไม่คาดฝันเหมือนกันนะครับ ความรักเป็นด้านที่สดใสที่สุดของคุณในเดือนนี้ครับ ดาวพฤหัสบดีส่งพลังบวกมาเต็มที่ คนโสดมีโอกาสเจอรักใหม่กับคนที่มีความรู้ มองโลกในแง่ดี ความสัมพันธ์จะนำความสุขมาให้ คนมีคู่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเติมความหวานให้ปรัน หรืออาจมีข่าวดีเรื่องบุตรก็ได้ครับ ความรักจะช่วยให้มีความสุข ข้อควรระวังคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเรื่องบ้านและครอบครัวกำลังจะเกิดขึ้น อาจเป็นการย้ายบ้าน ต่อเติม หรือมีสมาชิกใหม่ ซึ่งอาจมาพร้อมกับความเครียดทางการเงินที่กดดันอยู่ ควรดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี และระวังปัญหาจุกจิกที่เกี่ยวกับระบบประสาท หรือทางเดินอาหารด้วยครับ และราศีสุดท้ายของจักรราศีชาวลัคนาราศีมีนครับ headline ของท่านคือ บททดสอบตัวตนครั้งใหญ่ แบกภาระหนัก แต่จะเกิดปัญญาฟ้าประทาน การงานมีความมั่นคงดีครับ ได้รับการสนับสนุนจากครอบครัว แต่ดาวเสาร์ดาวแห่งภาระและความรับผิดชอบ มาเดินถอยหลังทับตัวคุณตรงๆเลย จะทำให้รู้สึกเหมือนแบกโลกไว้ทั้งใบ งานหนัก เครียด กดดันสุดๆ แต่ท่ามกลางความท้าทายนี้ คุณจะมีความสามารถในการเจรจา และแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างน่าทึ่งสุดๆ เหมือนมีปัญญาฟ้าประทานมาให้เลยครับ การเงินอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะครับ เดือนนี้มีเกณฑ์เจอรายจ่ายฉุกเฉิน เกี่ยวกับสุขภาพ หรือการแก้ปัญหาต่างๆ และโชคลาภที่ควรจะได้ก็อาจจะล่าช้าออกไป แต่ในความร้ายก็ยังมีดี มีเกณฑ์พลิกชะตาจากร้ายเป็นดีได้เหมือนกันนะครับ ความรักคนโสดอาจเจอคนอายุน้อยกว่าเข้ามาคุย แต่ความสัมพันธ์ยังไม่ค่อยแน่นอนนะครับ คนมีคู่การสื่อสารคือหัวใจสำคัญ อาจมีเรื่องขัดใจกันบ้างในครอบครัว แต่ไม่รุนแรง ใช้เหตุผลคุยกันเยอะๆนะครับ ขอควรระวังคือสุขภาพคือเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเลย ดาวเสาร์ทับตัวตรงๆ แถมดาวอังคารก็ส่งผลเสียถึงกันทำให้ต้องระวังอุบัติเหตุ และการเจ็บป่วยรุนแรง อาจรู้สึกอ่อนเพลีย ปวดเมื่อยตามกระดูกและข้อต่อได้ง่าย พักผ่อนให้เยอะๆ และห้ามประมาทเด็ดขาดครับ และนี่ก็คือภาพรวมของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ จะเห็นว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความขัดแย้งที่สร้างสรรค์จริง ๆ ครับ มีทั้งพลังที่ผลักให้เราไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว จากดาวศุกร์มฤตยู และพลังที่ดึงให้เราช้าลงเพื่อทบทวนจากดาวเสาร์ ดังนั้นคำแนะนำเชิงกลยุทธ์สไตล์วิศวะสำหรับเดือนนี้ก็คือ เปิดรับการเปลี่ยนแปลงอย่างมีสติหรือ Mindful Innovation เมื่อโอกาสใหม่ๆเข้ามาจงเปิดใจรับ แต่อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ ให้ใช้เวลาวิเคราะห์ถึงผลกระทบระยะยาวด้วยครับ ทดสอบความแข็งแกร่ง หรือ Stress Test Your Project ทุกอย่างที่ได้มาใหม่ในเดือนนี้ ทั้งงาน เงิน หรือความรัก จะถูกดาวเสาร์เข้า audit ทันที จงถามตัวเองเสมอว่า โปรเจกต์นี้รากฐานมันแข็งแรงพอหรือยัง ใช้ความล่าช้าให้เป็นประโยชน์หรือ embrace the pause ถ้าเจออุปสรรคหรือความล่าช้า อย่าเพิ่งหัวร้อนครับ ให้คิดซะว่าจักรวาลกำลังให้เวลาเรากลับไปแก้ไขจุดบกพร่อง เพื่อให้โปรเจกต์ของเราสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นก่อนจะเดินหน้าต่อไป ใครที่สามารถรักษาสมดุลระหว่าง ความกล้าที่จะลุยกับความรอบคอบที่จะสร้างได้ คนนั้นแหละครับ ที่จะเป็นผู้ชนะในเดือนที่ท้าทายและน่าตื่นเต้นนี้ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม หวังว่าข้อมูลทั้งหมดตลอด สี่ อี พี ที่ผ่านมา จะเป็นประโยชน์ให้ทุกท่าน ได้นำไปวางแผนและออกแบบโปรเจกต์ชีวิตของตัวเองกันได้ราบรื่นนะครับ วันนี้น้องวิศและรายการคุยดวงง่ายๆ สไตล์วิศวะ ต้องขอลาไปก่อนสำหรับเดือนนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดี และผ่านการ audit ของดาวต่างไปได้อย่างสวยงาม แล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้า สวัสดีครับ